ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ จะมาติดตามรับฟังกับสารคดีชุด ภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ในชื่อตอน คนเหล็กใจดีแทมมี่ดักเวิร์ดค่ะ ซึ่งพันโทหญิงแทมมี่ลัดดาดักเวิร์ดนะคะ ทหารหญิง อดีตนักบินเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคของกองทัพบกสหรัฐ ถูกจรวดยิงใส่ขณะบินเหนือกรุงแบกแดดค่ะ แทบจะเอาชีวิตไม่รอด เธอเสียขาทั้งสองข้าง แต่จิตใจแกร่งกล้าดังเพชร เป็นทหารผ่านศึกพิการที่ได้รับเหรียญกล้าหาญ Purple Heart หัวใจสีม่วง ประชาชนอเมริกันเลือกเธอให้เป็นสมาชิกวุฒิสภา และยังอาจจะได้ลงแข่งขันชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ซึ่งเธอมีคุณแม่เป็นคนไทยค่ะ เธอเกิดที่เมืองไทย แล้วก็พูดภาษาไทยได้ด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญติดตามรับฟังสารคดีภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะตอน คนเหล็กใจดีแทมมี่ดักเวิร์ดค่ะ
สวัสดีแฟนรายการที่รักทุกท่านครับ ปู่แปะยังคงผลิตรายการภาพเก่าเล่าตำนาน ควานหาเรื่องราวอันเป็นประโยชน์เป็นความรู้เปิดโลกทัศน์มาแบ่งปันกันนะครับ ในช่วงเวลานี้ ข่าวข้อมูลความเคลื่อนไหวของท่านวุฒิสมาชิกในรัฐอิลลินอยส์ที่ชื่อลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธแพร่กระจายออกมาสู่สังคมโลก สปอตไลท์กำลังฉายมาที่เธอ ชีวิตบนเส้นทางการเมืองที่สุภาพสตรีทหารผ่านศึกท่านนี้กำลังจะกลายเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอเสียขาขวาบริเวณใกล้สะโพกและขาซ้ายใต้เข่า เมื่อเฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ที่เธอเป็นผู้บังคับอากาศยาน ถูกจรวดของฝ่ายตรงข้ามยิงที่ขณะทำการบิน สะเก็ดระเบิด คมเหล็กจากจรวด ทะลุตัวเครื่อง ผ่านเข้าไปที่บริเวณขาขวาและแขนขวาของนักบิน เกิดเปลวไฟแต่มิได้ลุกไหม้อากาศยาน พันตรีแทมมี่ ดาร์กเวิร์ธและนักบินผู้ช่วยมีสติเป็นเลิศ สามารถประคองอากาศยาน ที่เสียหายกลับมาลงที่ฐานบินได้อย่างปลอดภัยแบบสุดยอดฝีมือนักบิน เธอเป็นทหารหญิงอเมริกันคนแรกที่ถูกตัดขาจากสงครามในอิรัก หญิงใจเหล็กเพชรท่านนี้เป็นใคร แทมมี่ ลดา ดักเวิร์ธ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่กรุงเทพ คุณพ่อชื่อแฟรงค์ ดักเวิร์ธ คุณแม่ชื่อละไม คุณพ่อเคยเป็นนาวิกโยธินสหรัฐ ต่อมาไปทำงานในโครงการผู้ลี้ภัยและที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นโครงการในการดูแลของสหประชาชาติ เด็กหญิงแทมมี่เรียนหนังสือและพูดภาษาไทยได้ระยะหนึ่ง ต่อมาบิดาย้ายไปทำงานในกรุงพนมเปญของกัมพูชาช่วงระหว่างสงครามกลางเมือง จึงไปใช้ชีวิตช่วงหนึ่งในกัมพูชา เด็กหญิงแทมมี่ยังได้ติดตามครอบครัว ไปพำนักในสิงคโปร์และอินโดนีเซีย ซึ่ง เป็นช่วงเวลาเดียวกับ ที่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ในกรุงจาการ์ตาในอินโดนีเซีย ทำให้เธอพูดภาษาอินโดนีเซียได้อีกหนึ่งภาษา เมื่อตอนอายุ สิบหก ปี ครอบครัวย้ายไปตั้งรกรากในรัฐฮาวาย คุณพ่อของเธอตกงาน ต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากรัฐ บ่อยครั้ง ที่เธอและน้องชายต้องอดอาหาร ความยากจน ทำให้แทมมี่ต้องทำงานพิเศษหลังเลิกเรียน เธอเป็นคนเดียวในครอบครัวที่มีงานทำในขณะนั้น ระหว่างเรียนมัธยม ครอบครัวของแทมมี่ต้องพึ่งพาสแตมป์อาหารเพื่อความอยู่รอด ในช่วงเวลาหนึ่ง แทมมี่ ดาร์กเวิร์ธต้องออกไปขายดอกไม้ข้างถนน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หล่อหลอมโลกทัศน์ในช่วงที่เธอยากจนที่สุด แทมมี่ ลดา ดักเวิร์ธ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมในฮอนโนลูลู รัฐฮาวาย และสำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยฮาวายในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์ บัณฑิต สาขารัฐศาสตร์ และต่อมาได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน ในพศ สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม ในขณะที่ศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน แทมมี่สมัครเข้ารับราชการในกองทัพบกสหรัฐ และได้พบรักกับไบรอัน โบลเบย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเธอได้รับการบรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตร เธอเลือกที่จะเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ เพราะเป็นหน่วยรบหน่วยเดียว ที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้ทำงาน คุณแทมมี่แต่งงานกับไบรอัน ซึ่ง ต่อมาก็เป็นนายทหารในกองกำลัง National Guard ของรัฐอิลลินอยส์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วยบินของเธอถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในอิรัก ที่นั่นคือสมรภูมิรบอันดุเดือด สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกจรวดจากพื้นสู่อากาศลูกหนึ่ง พุ่งเข้าหาเฮลิคอปเตอร์ของเธอ ลูกจรวดเจาะพื้นเพล็กซิกลาสของห้องนักบินบริเวณใกล้เท้าของนักบิน เกิดระเบิด และเกิดเปลวไฟ แต่มันไม่ได้ทำให้เฮลิคอปเตอร์ติดไฟ พันตรีแทมมี่ ดักเวิร์ธพยายามใช้ขาและแขนของเธอ ที่ไร้สภาพบังคับอากาศยานเพื่อกลับให้ถึงฐานบิน ในที่สุด เธอและนักบินผู้ช่วยเอาเครื่องลงจอดได้อย่างทุลักทุเล ลำตัวของพันตรีหญิงแทมมี่ ดักเวิร์ธทรุดติดกับเก้าอี้นักบิน เลือดไหลออกมาจากแขนและขา ทหารที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ คิดว่าเธอตายแล้ว ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นเวลานั้นคิดว่าพันตรีหญิงแทมมี่เป็นศพ ภายใน ยี่สิบ นาที ร่างของเธอถูกส่งไปถึงโรงพยาบาลในกรุงแบกแดด ศัลยแพทย์สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ ไม่กี่วันหลังจากนั้น นักบินหญิง ถูกส่งกลับไปที่โรงพยาบาลวอลเตอร์รีดในวอชิงตันดีซี ขาทั้งสองข้างของเธอต้องหายไป พันตรีหญิงแทมมี่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ราวปีเศษ มีสภาพเป็นทหารผ่านศึกพิการ และเธอได้รับการเลื่อนยศเป็นพันโท หนึ่งปีเศษในโรงพยาบาล พันโทหญิงแทมมี่ดักเวิร์ธได้รับเหรียญกล้าหาญที่เรียกว่า Purple Heart เธอมิได้ท้อแท้สิ้นหวัง หากแต่ในช่วงเวลาของการพักฟื้น เธอกลายเป็นนักกิจกรรม เรียกร้องให้มีการดูแลทางการแพทย์ที่ดีขึ้นสำหรับบรรดาทหารผ่านศึกและครอบครัวที่บาดเจ็บ พันโทหญิงแทมมี่ ดักเวิร์ธ ทหารผ่านศึกผู้พิการ ใส่ใจกับเรื่องสวัสดิการของทหารผ่านศึกอเมริกัน เสนอมุมมองอันเป็นประโยชน์หลายประการต่อสภาคองเกรส เธอกลายเป็นตัวอย่าง เป็นแรงบันดาลใจของบรรดาทหารผ่านศึกในฐานะผู้หญิงพิการคนแรก เมื่อออกจากโรงพยาบาล วีรสตรีขาขาดจากสงคราม เบนเข็มทิศชีวิตสู่ถนนการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แทมมี่ ดักเวิร์ธ ลงสมัครเป็นสสเขตหกของรัฐอิลลินอยส์ แต่ก็แพ้คะแนนผู้สมัครจากพรรครีพับลิกัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีเดียวกันนั้น พันโทหญิงแทมมี่ ดักเวิร์ธ ได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีบารักโอบามา ให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายกิจการทหารผ่านศึกสหรัฐ เธอมีผลงานโดดเด่นในการดูแลทหารผ่านศึก เธอมุ่งเน้นไปที่ทหารผ่านศึกที่ไร้บ้านเป็นหลัก และให้การดูแลทหารผ่านศึกหญิง ผลงานของเธอเป็นที่ประทับใจต่อประชาชน โดยเฉพาะทหารผ่านศึกทั้งหลาย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แทมมี่ ดักเวิร์ธ ได้รับเลือกเข้าสู่สภาคองเกรส ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของเขตแปดรัฐอิลลินอยส์ และยังได้รับเลือกเป็นสสอีกครั้งเป็นสมัยที่สอง สี่ปีต่อมา แทมมี่ ดักเวิร์ธ ได้รับเลือกเป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐ ท่านวุฒิสมาชิก แทมมี่ ดักเวิร์ธ กลายเป็นผู้หญิงพิการคนแรก และเป็นหญิงชาวเอเชียคนแรก ในวุฒิสภาสหรัฐ ชีวิตครอบครัว ไบรอัน และคุณแทมมี่ มีลูกสาวคนแรกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเมื่อ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ท่านวุฒิสมาชิก แทมมี่ ดักเวิร์ธ ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สอง ถือเป็นวุฒิสมาชิกหญิงคนแรกที่ให้กำเนิดลูกในขณะที่ดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิก เมื่อไม่นานมานี้ นายโจไบเดนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตประกาศว่าเขาจะเลือกผู้หญิงมาร่วมทีมงานเพื่อลุ้นตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐในศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แม้จะมีหลายชื่อที่เข้ามาเป็นตัวเลือก แต่ชื่อของสมาชิกวุฒิสภาลูกครึ่งไทยคนนี้ ก็ถือว่ามาแรงที่สุด ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่ปู่แป๊ะดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหม โชคดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีทบวงฐานผ่านศึกของสหรัฐที่ชื่อแทมมี่ ดักเวิร์ธ พร้อมด้วยพลเอกชัชวาลขำเกษม อดีตทหารผ่านศึกผู้สูญเสียขาและนัยน์ตาจากสมรภูมิเขาค้อ เราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการของทหารผ่านศึก พันโทหญิงลัดดาแทมมี่ ดักเวิร์ธเป็นผู้มีจิตใจดีมีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อทหารผ่านศึกของสหรัฐและครอบครัว และนี่เป็นคลิปวิดีโอส่วนหนึ่งที่ปู่แป๊ะขอแปลแบบย่อความเพื่อนำมาเสนอต่อเพื่อนๆผู้ชม เมื่อคุณเข้าสู่สนามรบ คุณต้องไว้วางใจเพื่อนที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ว่าเขาจะสามารถปกป้องคุณ และบางทีอาจจะเป็นคนที่ช่วยชีวิตคุณ แทมมี่ ดักเวิร์ธทราบดี เธอมีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะช่วยโจไบเดนเอาชนะทรัมป์และเพนซ์ได้ เธอทำงานรับใช้ชาติมาตลอดชีวิต เธอเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ สูญเสียขาทั้งสองข้าง เมื่อเฮลิคอปเตอร์ที่เธอเป็นผู้บังคับอากาศยานถูกยิงด้วยจรวดเหนือกรุงแบกแดด เธอไม่เคยลืมบุญคุณของผู้ที่ช่วยชีวิตเธอ เธอเดินทางกลับบ้านมาเพื่อเยียวยาตัวเอง และในที่สุดก็กลายเป็นผู้เยียวยาผู้อื่น เธอได้ปฏิรูปหน่วยงานทหารผ่านศึกของรัฐอิลลินอยส์ช่วยพัฒนาทบวงทหารผ่านศึกในสมัยประธานาธิบดีโอบามา แทมมี่ ดักเวิร์ธแข็งแกร่งและพร้อมที่จะท้าทายผู้นำที่ขี้ขลาด ทรัมป์เองก็เคยกล่าวว่าเขาอยากจะได้รับเหรียญกล้าหาญที่มีรูปหัวใจสีม่วงมาตลอด แทมมี่คือผู้ที่ได้รับเหรียญกล้าหาญที่เรียกว่า Purple Heart อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชายที่เคยอ้างว่าตัวเองเป็นโรคกระดูกงอก เธอจะไม่มานั่งฟังคำสั่งสอนของคนที่เคยหลบหนีการเกณฑ์ทหารถึงห้าครั้ง ขออธิบายว่า คำว่าโรคกระดูกงอก เป็นการประชดประชัน เพราะมีหลักฐานว่าทรัมป์เคยทำเรื่องขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารโดยใช้ใบรับรองแพทย์ว่าเป็นโรคกระดูกงอก และได้รับการผ่อนผันถึงห้าครั้ง แทมมี่ ดักเวิร์ธ เธอชนะใจฐานเสียงใหม่ๆ รวมทั้งกลุ่มคนที่ยังไม่ได้เลือกชัดเจน และจะนำไปสู่ชัยชนะในแถบมิดเวสต์ แทมมี่ก้าวข้ามอุปสรรคได้ในทุกเขตเลือกตั้ง เธอเป็นบุตรสาวของผู้ที่อพยพมาอยู่ในอเมริกา เธอเป็นบุตรสาวของบุรุษผู้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติอเมริกา เธอเติบโตมาจากครอบครัวที่เคยต้องพึ่งพาคูปองอาหารของรัฐบาล จนในที่สุด เธอกลายมาเป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกา เธอคือผู้ที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมและความยุติธรรม แทมมี่ ดักเวิร์ธ คือความฝันของชาวอเมริกัน ครั้งหนึ่ง วุฒิสมาชิกของรัฐอิลลินอยส์เคยดูหมิ่นแทมมี่ในระหว่างการโต้วาทีโดยกล่าวแบบเสียดสีว่า เขาลืมไปว่า บิดามารดาของแทมมี่ที่เดินทางมาจากประเทศไทยเพื่อมาทำงานให้กับประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน แทมมี่สวนกลับไปว่า ครอบครัวของเธอรับใช้ประเทศชาติในกองทัพมาตั้งแต่ยุคปฏิวัติอเมริกา เธอคือบุตรสาวของการปฏิวัติอเมริกา แทมมี่ ดักเวิร์ธ คือผู้นำที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เธอจะเป็นคู่ใจที่ดีเยี่ยมของโจไบเดนในศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ เธอเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของไมค์เพนซ์ และในฐานะที่จะเข้าแข่งขันเป็นรองประธานาธิบดีคู่ใจของโจไบเดน เธอจะเป็นตัวแทนของประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหัวใจและจิตวิญญาณของอเมริกาได้กลับคืนมาแล้วท้ายสุดของสุดท้าย ขอยกย่องชื่นชม ทหารกล้านักสู้ ผู้สง่างามจากสนามรบ และกำลังสง่างามในถนนการเมือง ขอให้พันโทหญิงแทมมี่ลดาดักเวิร์ธโชคดีมีชัย หากมีโอกาสกลับมาเยี่ยมเมืองไทยบ้างนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวนะคะของคนเหล็กใจดีแทมมี่ดักเวิร์ดค่ะจากสารคดีชุดภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ร่วมเครือนาวีจักรยนต์ปัตภีไพศาล
เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อธงสามสมอจงล้ำลือชา
โรงเรียนในเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือโครงการฉลามขาวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นนักเรียนชายที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่หกตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมไม่น้อยกว่า สามจุดห้าศูนย์ อายุไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีและไม่เกิน สิบแปด ปีโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียวที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ขีดกลาง อาร์ ที เอ็น เอ ดอท เน็ต หรือ อาร์ ที เอ็น เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สาม เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ สาม ห้า ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันราชการ หรืออีเมล admission rtna at gmail dot com
นี่คือมวลเราของนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษา นาวีให้อยู่ยืน
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมพิธีเททองหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระรูปจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช และพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นการยกย่องสดุดี วีรชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ ลานหน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พื้นที่ศรีสมาน
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย